ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ คอนเนอร์ แบรดลีย์ แบ็คขวาดาวรุ่งลิเวอร์พูล สุดภูมิใจประเดิมการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมบุกชนะบอร์นมัธขาดลอย แบรดลีย์ได้โอกาสลงตัวจริงให้ลิเวอร์พูลและทำผลงานยอดเยี่ยม ซิสให้เตียโก้โชต้าทำประตูในเกมบุกชนะบอร์นมัธ สี่ต่อศูนย์ ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แบ็คขวาที่ผ่านการเล่นให้ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือชุดใหญ่เกิน สิบ นัดแล้ว เปิดใจหลังเกมว่า ตรงๆก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีของทีม มันเป็นเรื่องยากในการมาเยือนที่นี่ พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดี ดังนั้นการบุกชนะได้ สี่ต่อศูนย์ เก็บคลีนชีทได้ และได้ สาม คะแนนก็ยอดเยี่ยมมาก ส่วนการได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก กองหลังอนาคตไกลเปิดใจว่า ผมรอคอยมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ ผมรอคอยการประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกมาสักพัก ผมจึงภูมิใจมากๆ ในขณะที่เกือบทำประตูได้ แบ็ควัย ยี่สิบ ก็เปิดใจว่าเป็นลูกโหม่ง ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีโอกาสยิงประตูได้ ผมคิดว่าผมน่าจะยิงได้นะ แต่ผมก็พลาดไป